คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเยี่ยมเยี่ยมงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เยี่ยมให้เลข 1 เลข 2 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันจะมี 14 17 18 ถ้าเลข 2 มันจะมี 24 27 28 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 54 56 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเยี่ยมให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เยี่ยมเดี๋ยวจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าสู่สนามชัยเขตงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 สนามชัยเขตให้เลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 14 17 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 34 37 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 54 57 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 04 07 ชุด 3 ตัวให้ 914 217 834 654 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสนามชัยเขตให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้ สนามชัยเขตยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อก็ตัวหนุ่มดาวคะนองงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 หนุ่มดาวคะนองให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 42 46 47 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 82 86 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มดาวคะนองให้ 19 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 19 ออก 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้หนุ่มดาวคะนองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อครูสอยดาวงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ครูสอยดาวให้เลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 7 เด่นเลข 2 รองเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 15 18 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 25 28 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 55 58 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 75 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาครูสอยดาวให้ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 478 ให้ 47 47 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ครูสอยดาวจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าต่อหนูกระซิบงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 หนูกระซิบให้เลข 4 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 3 4 6 4 8 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนูกระซิบให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่าวันนี้หนูกระซิบอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตัวเซียนศาลาแดงงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เซียนศาลาแดงให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 ชุด 3 ตัวให้ 451 371 871 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 4060 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 4868 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนศาลาแดงให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เซียนศาลาแดงอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าต่อแรงเกินห้ามใจงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 แรงเกินห้ามใจให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 42 46 47 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 82 86 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแรงเกินห้ามใจให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้แรงเกินห้ามใจอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวเทพมหากาฬงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เทพมหากาฬให้เลข 5 เลข 0 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 56 57 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 06 07 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 72 75 ชุด 3 ตัวให้ 870 672 475 851 056 857 907 406 301 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเทพมหากาฬให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลมาตามกันว่างวดนี้ เทพมหากาฬยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวอาจารย์มีโชคงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์มีโชคให้เลข 4 เลข 5 เลข 7 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 1 4 6 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 1 5 6 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7 1 7 6 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 8 1 8 6 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์มีโชคให้เลข 4 กับเลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 เลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 4 กับเลข 9 เลข 4 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์มีโชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็แต่ยอดเลขสนามงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ยอดเลขสนามให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 04 07 08 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 54 57 58 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 7 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 75 79 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 85 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดเลขสนามให้ เลข 1 กับเลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 กับเลข 9 เลข 1 เข้าหลักหน่วย เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ ยอดเลขสนามอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตกเกจิอาจารย์ดังงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 เกจิอาจารย์ดังให้เลข 1 เลข 4 เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 07 27 47 87 ชุด 3 ตัวให้ 107 287 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เกจิอาจารย์ดังจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตกกระสุนทองงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 กระสุนทองให้เลข 6 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 64 68 ชุด 3 ตัวให้ 5 6 8 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 4 3 8 3 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้กระสุนทองจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตกมาเต็มๆงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 มาเต็มๆให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 94 กับ 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้มาเต็มๆจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตดจ้าทิงจางวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 จ้าทิงจาให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 54 57 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 84 87 ชุด 3 ตัวให้ 654 187 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมันหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้จ้าทิงจาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็เจออาจารย์สมโชคมีลาภงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์สมโชคมีลาภให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 8 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 57 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 87 ชุด 3 ตัวให้ 384 754 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 03 06 09 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 76 79สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์สมโชคมีลาภจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตัวรวยทั่วไทยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 รวยทั่วไทยให้เลข 4 กับเลข 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยทั่วไทยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตดเสียสั่งลุยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เสียสั่งลุยให้เลข 7 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 07 27 87 ชุด 3 ตัวให้ 107 587 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 46 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เสียสั่งลุยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับต่อได้อาจารย์เด็ดดวงงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 อาจารย์เด็ดดวงให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 17 27 57 67 87 07 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์เด็ดดวงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 18 78 98 91 92 97 ชุดเด่น 691 697 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ